นานาที่ดินวิวสวยสวัสดีค่ะ ที่ดินสวยราคาจับต้องได้มีที่นี่ค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง ทางเข้าที่ดินก็เป็นทางเข้าที่ดินส่วนบุคคล ห่างจากถนนหลักเพียง 150 เมตรเท่านั้น แปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่สวยมากๆอีกแปลงหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าด้านหน้าของแปลงจะมีความสูงกว่าด้านหลังของแปลงที่ดิน ทำให้ลักษณะที่ดินมีลักษณะเป็นแนว slope สามารถมองเห็นวิวทิวเขาได้ 180 องศา เหมาะสำหรับสร้างเป็นบ้านพักตากอากาศ รีสอร์ท หรือซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ค่ะ เนื้อที่แปลงนี้อยู่ที่ 31 ไร่ ขายเพียงราคาไร่ละ 450,000 บาทเท่านั้น ราคาพิเศษยกแปลงเพียง 12,500,000 บาท ราคานี้เฉพาะลูกค้าของช่องนานาเท่านั้นค่ะ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าถูกที่สุดในย่านนี้แล้ว ปกติขายกันราคาไร่ละ 7-8 แสนบาท แต่แปลงนี้ขายเพียงแค่ 450,000 เท่านั้นค่ะ แปลงนี้ขอสงวนสิทธิ์ให้ท่านที่เข้าชมและตัดสินใจก่อนเท่านั้นนะคะ ไม่รับจองในทุกๆกรณีค่ะ เรามาชมบรรยากาศโดยรอบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ